เอาสิเขียนให
สวัสดีครับ
้
เจเกียวนะครับเด้อขอบคุญขอบคุณเจเกียวนะครับเนาะที่อ่าผูกแขนหลานสาวนะครับเนาะอ่างวดนี้เพิ่นกระถือน้ำเบานี้ลงพุงนะครับเนาะเพิ่นผูกแขนอ่าน้องซีนานะครับเนาะหาร้อยครับขอบคุญขอบคุณเจ๊เกียวด้วยนะครับ คนสวยนะครับเนาะอ่า
นั่น
น้องซีนาเอ้ยเจเกียว
บุ้ยคือเบ๋
เจเกียวฝากบอกว่าให้เอ่อน้องซีนาอายุมั่นขวัญยืนเด้อนะครับเนาะให้โชคให้ลาภพ่อแม่นะครับเนาะเจ ขอบบุญขอบคุณเจเกียวนะครับเด้อนี่ครับเบานินผูกแล้วนะครับเด้อเจเกียวเด้อนะครับเนาะ อ่าให้ยายเพิ่นผูกให้นะครับเนาะ ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นให้โชค นะครับเนาะ น้องสีหน้าเพิ่นให้โชคนะครับเด้อเกียเกี่ยวกับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้
เพิ่นรับเงินแล้วนะครับ เด้อเกียเกี่ยวนะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณเกียเกี่ยวหลายๆนะครับเนาะ ที่ผูกแขนน้องสีหน้านะครับขอให้เกียเกี่ยวมีแต่ความสุขความเจริญครับเนาะ ความจนจะได้ความไข่ยายมีนะครับเนาะนี่ครับเพิ่นได้ รับเงินหาลอยจากเกียเกียวด้วยแล้วนะครับผูกแขนน้องสีหน้าแล้ว ครับ
อืม
เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่น
ดีไม่แห้งแต่ละ
ดีใจครับเพิ่นดีใจนะครับเนาะ
เฮ
อ่ะ
้
ขอบคุณขอบคุณเจ๊เขียวด้วยครับเด้อนะครับ